วันนี้นะครับเราจะมารีวิว เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องนี้ทำงาน เป็นระบบหมุนนะฮะแล้วก็ตรงที่มือผมชี้อยู่นี่คือเป็นหมุดที่เอาไว้ ติด นะครับตามเวลา นะฮะหมายเลขนี่คือเป็น เวลานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นาฬิกานะครับจะหมุนไปเรื่อยๆจนไปถึงจุด ตรงนี้นะฮะ หมุดนี้ก็จะหมุนไปจนถึงตรงนี้นะฮะ ข้างบนนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ อาหารปลาก็จะ ตกลงไปนะครับปุ่มนี้นะเราไว้สำหรับแมนนวลนะฮะ เผื่อเราอยากจะให้เองนะฮะหรือจะทดสอบเนี่ยเราก็หมุน นี่ฮะการทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จำนวนหมุดที่ให้มาก็มีอยู่หก หกอันนะฮะก็ให้ได้หกครั้งต่อวัน คราวนี้เรามาดูกันที่ กล่องใส่อาหารนะก็ดึงออกมาจาก ทางด้านหลังนะดึงได้นะ จะมีลักษณะอ่าอย่างนี้นะ อ่า ถอดดึงออกมานะครับแล้วก็เราจะใส่อาหารลงไปข้างในนี้นะ ก็จะมี min max นะครับผมต้องดูจากด้านนี้นะ อ่าเป็นขีดว่า เขาแนะนำว่าห้ามใส่น้อย หรือมากกว่านั้นนะตรงนี้นะเป็น เอาไว้เปิดปิดนะ ขีดตรงนี้นะ คือปริมาณอาหารนะว่าจะให้มากให้น้อยแล้วก็เลื่อนไปนะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดอาหารขนาดเม็ดอาหารของแต่ละ ยี่ห้อนะก็จะไม่เท่ากันนะก็ต้องปรับเอานะฮะ ปริมาณอาหารในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะ มีการ เปลี่ยนแปลงไปตามค่าที่เราเลื่อนตรงนี้นะฮะ คราวนี้เรามาพูดถึงปัญหานะเวลาใช้งานจริงนะครับผม ตัวนี้เองเนี่ยผมซื้อมาใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับผมกับอาหารที่ผมใช้ก็เป็นฮิคาริตัวนี้นะ ขนาดมินิ นะครับเม็ดก็ประมาณนี้นะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยเม็ดขนาดนี้เนี่ย ช่องเบอร์หนึ่งเนี่ยอาหารไม่ออกนะต้องใช้เบอร์สอง พอเราใช้เบอร์สองเนี่ยก็ ทำให้อาหารออกมาเยอะเกินไปนะสำหรับ ปลาหนึ่งตัวนะ ซึ่งหนึ่งตัวของผมเนี่ยก็ไซส์ประมาณปลาทองประมาณ สามถึงสี่นิ้วนะยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ซึ่ง มันจะมากเกินไปนะ สำหรับหนึ่งมื้อหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ต้องปรับแล้วแต่คนนะว่า เราเลี้ยงปลา ปริมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ ช่องเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างไม่ละเอียดนะฮะ นอกจากอาหารที่ผมใช้อยู่จะมีปัญหาอาหารที่เม็ดเล็กกว่านี้นะ ขนาดที่เป็นให้ปลาหางนกยูงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ ค่อนข้างมีปัญหาเวลาให้นะครับ ปัญหาอย่างที่สองเลยนะฮะที่เราเจอปัญหามาก็คือจะเป็นการออกแบบนะการปิด ข้างหลังกล่องอาหารนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการปิดแบบแบบนี้นะฮะ ไปทำให้น้ำเนี่ยกระเด็นเข้าไปได้นะครับผม ในประสบการณ์ของผมที่ผมเคยเจอมาก็คือ อา อาหารเน่านะฮะ ก็คือเรา จะเหน็บมันไว้ตรงขอบตู้หรือ ส่วนมากก็ขอบตู้นะฮะ แล้วปลาก็จะ สะบัดน้ำใส่นะฮะน้ำก็จะเข้าไปข้างในได้ง่ายนะลักษณะการออกแบบอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นปัญหาของเครื่องตัวนี้นะครับ